นี่นีู่เมื่อวันนั้นใจสร้างเมืเ่อตึกเป็นเมาตึกเป็นเมาสวยปีเลอุบลาชส,สูน้องนางว่าเฮาฮักสูในเฮาฮักสูในน,น้อยเยเฮาเตียนฮักตู่จสุด,ดาปานวันในสวยสูซำเฮใครพันไม่นนกก่อแล สู่สมเให้ไข่ฮักไข่แป้งกน,นตีต่างวันต่างเมืองในเต้ยามเมื่อเล้ยวเลยเป็นไม่ห่างกบหลูกอ่อนขึ้นเปลี่ยนไหวปอกขึ้นงนามารอนอเปียเปียแก่นอีลูใจนานาในกำผาลงนี่ในกำผาลงนีนงน่จึงสเ็จเลย กี่สูน่องนางเตียนปี่ใจไลฮักไลเปียงต่อปีคำวันกาใจปีเฮ้ววนว่าสู่แล้วในเป็นกลนเป็นก้นอยู่วานเหลียวอึ่งเหลียวเมืองเหลียวแลดพ่อแขกไข่เปลยงน้องนางน้องนาง,นงสำอางทางใหญ่เมื่อหมอด้วยตีกลนสั่งเสราไก่ ใจปเปี้ยวในมือพองนั้นน้ำตาสำปล่อยตกไหลยาวนอยอยอๆกําในเตลันสูเป็นมีห้างกบลูกเป้มาแกนอีลูใจขอสยูยิงนั่งเป้มาแกนอีลูใจขอสยูยิงนัง สังเจอปีเลยหอมคังน้องนางตเตอำ่เอำเฮาเม็ดในสูเลยตกน้ำตกใจไผ่สมเตเลยมากเหมือนเตียาเลยหักสูนัน่นเนาะตัวรูเฮาหักสูนีน่เนาะมือเดียวหันสูเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงล่างวันไหนก็เปมาแกนอีลู่ใจสูนัง ใตม่องปีสุรัตเปียวยาฮักเฮาแล่ฮักเฮาแล่ช่งเจอเมื่อพองนั่นสูรฮักเฮาแ,แต่ช่งเจอเมื่อพองนั่นสูรฮักเฮาแต่ไหนแหล่จองสูรจำเตลัยเป็นไม่ห่างอ่อนกบลูกผาคังโอ้ย่ำโตเลี่ยวเ,วเนี่ใจเปี๋เฮาเปมาใจเปี๋เฮาเปมาสุขนอ ไอ้ก้องว่าสุสมีวัดตามคามไอ้ก้องว่าสุไลมี่วัดตามคามเป็นที่เฮาหาป้อนั่นเป็นวดเฮาหาซ้อมตอบแตนศูนั่นป้อนั่นฮักว้อนอ